บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่นะครับเบิ้ลกับแครี่นะครับไลฟ์สดที่เพจแล้วก็ทำคลิปลง TikTok นะครับ เพลงบ่ฮู้เป็นหยังก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าอยากเห็นทำเป็นเพลงจริงๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยได้ไปไปทำดนตรีแล้วก็เข้าไปอัดอ่าก็ผมก็เป็นพี่เวียนะครับ ให้แครี่เป็นเสียงพี่อเล็กซานดรานะครับ ของละครเพลงรักอยู่ฝั่งโขง ก่อนที่จะชมนะครับ แบบเต็มๆใน YouTube แล้วก็ เอ็ม วี นะครับ แบบ cover นะครับ เรามาฟังเสียงแครี่ก่อนว่าเสียงจะเหมือนพี่อเล็กไหมนะครับ ควบคุมเสียงดีนะครับ แล้วก็มี auto-tune ช่วยนิดนึง
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่า ย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นสัญญาณ
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ
เดี๋ยวจะจบเพลงก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ตามไปฟังใน YouTube
แค่นี้
โอเคนะครับ ใครที่อยากฟังแบบเต็มๆของพวกเรานะฮะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่ YouTube ของเบิ้ลปทุมราช แล้วก็แฟนเพจเบิ้ลปทุมราชด้วยนะครับ ฝากนะครับ คลิปเสียงของบีเบิ้ลกับแคลรี่นะครับ เป็นเพลงแรกที่ได้ cover ด้วยกันนะฮะ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา